สวัสดีค่ะ ตั๊ก บงกช เคลียร์ถูกมองแต่งเจ้าสัวเพราะเงิน เฉลยที่มาเงินหมื่นล้านของสามี ตั๊ก บงกช นักแสดงสาวชื่อดังเคลียร์ชัดหลังถูกมองแต่งเจ้าสัวบุญชัย เบญจรงคกุลเพราะเงิน พร้อมเฉลยที่มาเงินหมื่นล้านของสามี แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมายาวนานถึง สิบเอ็ด ปีแล้ว แถมมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคนสำหรับคู่ของตั๊ก บงกชและคุณบุญชัย เบญจรงคกุล แต่คู่นี้มักจะตกเป็นประเด็นเมาท์อยู่บ่อยครั้งว่าตั๊กอยู่กับเจ้าสัวเพราะเงินหรือเปล่า ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันมาเปิดประเด็นดังกล่าวเคลียร์ชัดๆกันไปเลย เจ้าสัวบุญชัยตอบว่าตอนนี้คุณตั๊กหาเงินได้เยอะกว่าผม คุณตั๊กหาเงินได้เยอะกว่าผมไง เวลาคุณไปสนามบิน คุณก็จะเห็นรูปคุณตั๊กยิ้มแฉ่งนั่นได้มาหลายตังค์อยู่นะ เร็วๆนี้คุณตั๊กก็จะปลูกโกโก้ขาย ทำโกโก้กระป๋องขาย ทำช็อกโกแลตกระป๋องขายเนี่ย แล้วอีกหน่อยจะนับเงินไม่ถ้วนหรอก ตั๊ก ดิฉันเคยเบียดเบียนเงินคุณบุญชัยมากไหมคะ เจ้าสัวตอบว่าไม่เคย ตั๊ก ดิฉันเคยบังคับขู่เข็ญเอาเงินมาเคยไหมคะ เจ้าสัวตอบว่าไม่เคย ตั๊กพูดความจริงเนอะ เจ้าสัวตอบว่าเออ ตั๊กไม่เคยเบียดเบียนกันเลยเนอะ อยู่กันมาก็เข้าใจกันมาตลอดเลยว่าคุณบุญชัยลำบากมากนะ เพราะคุณบุญชัยต้องใช้จ่ายเยอะเป็นนักธุรกิจที่ต้องดูแลหลายเรื่อง เจ้าสัว โครงการสำนึกรักบ้านเกิดท่านรู้ไหมครับใช้เงินเท่าไหร่ สองร้อยกว่าล้าน แล้วน้องๆไปรักบ้านเกิดหมดแล้ว หายไปเลย ยี่สิบห้า ปี พิพิธภัณฑ์ปีหนึ่งจ่าย สามสิบเจ็ด ล้านบาท ตั๊ก ตั้งแต่แต่งงานกันมาอยู่ด้วยกันแบบเข้าอกเข้าใจกันนะ เจ้าสัว ใช่ มีทะเลาะกันบ้างเรื่องกิน ตั๊ก ใช่ เรื่องกิน เจ้าสัวบุญชัยแย่งทุเรียนกัน ตั๊ก คือตั๊กจะบอกว่าถ้าผู้หญิงมาผลาญเราควรเอามาเป็นเมียไหมคะ เจ้าสัว เป็นหนึ่งในประเภทภรรยาห้าแบบที่ต้องห้ามผู้หญิงเป็นเพชฌฆาต ตั๊ก ผู้หญิงมาผลาญไม่ควรเอามาเป็นเมียนะคะ แล้วดิฉันเป็นเมียที่ผลาญเหรอ ดิฉันไม่เคยผลาญคุณเลยนะคะ เจ้าสัวบุญชัยไม่เคย ตั๊ก มีคนมาว่าดิฉันแบบนี้ หาว่าดิฉันอยู่เพราะเงินอยู่เพราะเงินหมื่นล้าน นี่เป็นอะไร คุณมีเงินหมื่นล้านเหรอคุณบุญชัย เจ้าสัว มีทรัพย์สิน ตั๊กไม่มีเงินสดค่ะ ไม่มีเงินนะ ไม่มีนะเงินสด คุณบุญชัยไม่มีเงินสดหมื่นล้าน เจ้าสัว มีอาคารใหญ่ๆ ผมไปหุ้นกับน้องๆ แล้วก็มีธุรกิจที่มันประกอบทุกวัน แล้วมันก็มีมูลค่าของธุรกิจ ผมมีรูปวาดจำนวนมหาศาล ผมมีที่ดิน แล้วผมก็มีของสะสมอะไรพวกนี้ หนังสือโบราณบางเล่ม เล่มละล้านกว่าบาท ตั๊ก คุณบุญชัยให้เงินดิฉันครั้งเดียวเองนะ คือครั้งที่ขอดิฉันแต่งงาน แล้วดิฉันก็ไม่เคยขอคุณบุญชัยเลย เพราะฉะนั้นอย่ามาตราหน้าดิฉันว่าดิฉันอยู่กับเขาเพราะเงิน เราอยู่ด้วยกันเพราะเรามีลูกด้วยกัน เรารับผิดชอบร่วมกัน ขอบคุณทีนิวค่ะ